เขาทำได้แล้วลุงทำไมไม่บอกผมที่คมมาทำ ผมก็เลยมาเนี่ยครับเนี่ย
โอเค
นี่พิพาทที่พิพาทเนี่ย
สองพันห้า นี่เป็นเขตนิคมใช่ไหม
ครับ
สีแดงเลยนะ
ที่พิพาทนะ หัวหน้าอุทยานบอกผมพร้อม
อยู่ตรงไหนวะงงวะ นี่ไง
เดวินนะครับบอกผมพร้อมแล้ว
เนี่ย นี่ใช่ไหม
ครับครับ
บริเวณนี้ใช่ไหม น้องลูก
ถ้านิคมไม่มาเขาก็จะ
ตำรวจปี ตำรวจปีห้า
ตรวจสอบเป็นสามสิบมิยอสี่หนึ่ง
ห้าสาม
อ้าวผมก็บอกว่าที่นิคมมาตรวจสอบเป็นสามสิบมิยอได้ไง
หนึ่ง
ผมก็ว่าอย่างผมก็ไม่ยอม
อ๋อแปลงนั้น
ครับครับใช่ฮะ
นี่นะเขตนิคม
พิพาทเข้าไปครึ่ง
ไม่อยู่ในเนี่ยเขต
กรณีพิพาทมันมันมีส่วนนะฮะคือคือคนไม่กระตังทำได้คนโจรทำไม่ได้แล้วทำไง
ไอ้ไอ้ที่เขาที่เขาบอกทำไม่ได้ด้วยด้วยเหตุผลด้วยเหตุผลอะไรอ่ะเขาบอกเขาบอกลุงบ้า
ถ้าถ้าเอาอย่างนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ครับ ครับแต่นี่ผมไม่ได้ยังไม่ได้ไปร้องนายกนะอันนี้ผมมาปรึกษาทางนิคมเราโดยตรง
ร้องนายกมันก็
ยังไม่ร้องยังไม่ร้อง
ร้องนายกมันก็มาที่นี่
อ่ะยังไม่ร้อง
นายกนายกก็ต้องมาถามตรงนี้แหละ
<laughs>
ใช่ไหม ร้องตรงไหนก็แล้วแต่ก็ต้องวนกลับมาถาม
ครับครับครับ
เจ้าของเรื่องเนี่ยมันยังไง
ใช่ใช่ใช่
ที่ไอ้ที่เขาออกเขาไม่ออกให้ให้เขาไม่ออกให้เนี่ยเขาให้เหตุผลว่าไงมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกันที่
นะ
ที่เขาออกให้แปลงนี้แล้วแปลงอื่นก็ไม่ออกให้เนี่ยก็บอกว่าไงที่ไม่ออกให้คือ
ก็นี่ไง
ไม่ไม่รู้
ก็มันเป็นเพราะอะไรมันมันก็เป็นพื้นที่นิคมตัวเดียวกัน
ไม่รู้เหตุผล อืม
มีพิพาทเป็นเดียวกัน
ใครบ้างที่ไปออก
ก็ทั้งหมดครับ ออกคนเดียว
เหรอ เอาที่คนเดียวแปลง
ทั้งหมดพื้นที่นิคมอำเภอสังขะเนี่ยก็ออกคนเดียวมาคนเดียวครับออกมาได้ยังไงผมก็มาปรึกษามาขอความเป็นธรรมจะไม่มาทำใช่ไหม
อ่า วันนี้ลุงลุงลุง ลุงลุง ผมผมไปเยี่ยมลุงอีกทีดีไหม
ฮะ
ผมไปเยี่ยมลุงอีกทีดีไหมตั้งแต่ผมย้ายมาในปีห้า ผมย้ายจากหนองพระภูมิปีห้าสี่เอ้ยห้าเจ็ดเอ้ยสี่เจ็ด
เออใช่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 จำไม่ค่อยจะได้แล้วครับผม
สี่เจ็ด แต่ผมยังผมได้ไปกลับไปครั้งเดียวเอง
ครับอ๋อ
เที่ยวนี้ไปข้างนอกดีไหมไปแวะไปเยี่ยมลุงที่บ้านอ่ะเดี๋ยวตอนนั้นนะสบายกันดีเปล่า
ครับครับ
เห็นอยู่เยอะแต่ป้อมปีว่าเดี๋ยวนี้สวยงามมาก
ที่บ้านเดี๋ยวนี้ผมทำบ้านหลังใหม่แล้วตอนนั้นทำไปยัง สี่อะไรสี่เจ็ด
สี่ผมอยู่ปีสี่สี่สี่ห้า
ยังยังยังไม่ได้ทำเดี๋ยวนี้ทำหลังใหม่แล้วครับทำหลังใหม่แล้วไปเชิญไปพักเลยครับ
ยังไม่ทำ แต่ก่อนทำเป็นเหมือนกับล็อกเคบิน นะ
มีมีที่พักพอพอมี
ไปเยี่ยมเฉย
ครับไปเยี่ยมเยียนไป
ไม่รู้เขาพวกแถวนั้นยังอยู่กันก็ว่า
ไปก็มีกับข้าวกับปลาไปทำกินได้สบายเลยครับ
แต่ว่า ช่วงที่ผมไปครั้งหลังสุดนี่น้ำแห้งมากนะไม่เหมือนสมัยก่อนน้ำเยอะ
ครับปีนี้น้ำเยอะแต่ก็แห้งลงไปเยอะแล้วเหมือนกันเพราะว่าอากาศแรงครับ
ปีปีนี้เยอะเลยใช่ไหม อะไรเดี๋ยวนี้
โอ้ย นกสี่พันนั่นไม่ใช่หกพัน
มาจากไหนหนาตอนผมอยู่ไม่ถึงอ่ะ
คนเยอะแยะเต็มไปหมด
มันมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน
ฮะ คนมาจากไหนก็คนอยู่ตรงนั้นแหละฮะคนก็อยู่มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว
ก็ตอนปีสี่หกสี่เจ็ดมันมีไม่เท่าไหร่แล้ว
โอ้ยคนเยอะ ตั้งแต่เมื่อก่อนนะฮะไม่ได้ไปไหนก็แพร่มาทุกทีจากสามก็เป็นห้านั่นแหละ
จากสามเป็นห้าไง
ใช่ไหมฮะก็ขึ้นมาทุกปีเพิ่มทุกปีทุกปีประชากร
เพิ่มมาจากเพิ่มมาจากที่
ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนฮะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ขยายพันธุ์
ไม่มาจากเออเสียมาจากการขยายพันธุ์หรือมาจากที่อื่นแห่กันมาอีก
ไม่มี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 ครับไม่มีขยายแพร่พันธุ์กันอยู่นั่นแหละพื้นที่ก็ไม่พอจะปลูกใช่ไหมปลูกอุทยานจับ
ไม่มีเหรอ นี่
บอกไปขอจะจะจับอยู่นั่นแหละโอ้โห
นี่นี่นี่
อุทยานก็
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมได้มีข้อมูลชัดเจนเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วไม่ถึงเดือนละเดือนนี้แหละต้นต้นเดือนมีนี่มีการไปประกาศเชิญชวน
เออ
ให้มา เป็นสมาชิกนิคมทองผาภูมิพวกราชบุรีนู่น แถวสวนผึ้ง เก็บตังค์มาด้วยนะ
โอ้ไอ้นั้นมันก็มีธรรมดาฮะ
นั่นไงผมกลัวพวกนั้นเลยมา
ธรรมดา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 ครับไอ้ไอ้ไอ้เชิญชวนนี่มีผมรับว่ามีธรรมดาครับแต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่มันต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
เมื่อมีนายหน้าไปเอาพวกนั้นมา ทุกธรรมดานิคมไหนก็นิคมนั้นเขาเขาประกาศเองนี่ไปนี่ไปนี่ไปป่าประกาศไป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 ชวนคนมา
ใช่ไหมเออ ใช่ไหมเออ มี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 ไม่เถียงฮะไอ้ตัวนี้ไม่เถียง
ส่วนคนด้านนอกอะฮะ
อ่าบอกว่าไปอยู่ที่ไปอยู่ทองผาภูมิกันว่า
ครับส่วนพึ่งที่ไหนที่ไหนมันก็มีครับ
ผมต้องแจ้งข้อมูลไปว่าทองผาภูมิเขาไม่ได้รับเขาเพิ่งเปิดรับไปไม่กี่วัน
พี่ใครน้องใครอยู่ที่ไหนก็โทรกันมามันก็ธรรมดานะ คนอยากมีที่
อาอยากใช่
ใช่ไหมเพราะธรรมดาฮะไอ้อย่างผมไปอยู่นี่จังหวัดตากมีกี่คนแต่ผมไม่โทรมาสักคน
แล้วทีนี้
คนละเรื่อง
อยู่ในเขตน้ำท่วมจะเอาไง
นี่ไงไอ้เขตน้ำท่วมนี่เวลานี้มันไม่ท่วมแล้ว
ปัญหามันก็
อ่าผลการตรวจสอบเลยนะฮะผมจะเล่าให้ฟังผลการตรวจสอบจากจังหวัด
เออ
บอกไม่มีที่น้ำท่วมมีเป็นที่นิคมทั้งหมด
เข้าใจ แต่ทีนี้ข้อมูลทางเทคนิคอ่ะเขาบอกว่าการสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยพื้นที่เก็บกักน้ำเนี่ยหมายความถ้าเกิดน้ำท่วมเต็มเขื่อนไอ้น้ำเก็บน้ำเต็มเขื่อนนะเก็บน้ำเต็มประสิทธิภาพเนี่ยพื้นที่ที่น้ำท่วมถึงคืออยู่ในระดับหนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ
ถูกไหม
ครับครับ
แต่วันนี้มันไม่ได้ท่วมหรอก
มันไม่ได้ท่วม
ไม่ได้ท่วม
มันไม่ได้ท่วมแล้ว
เหมือนเขื่อน เหมือนเขื่อนภูมิพลลงเขื่อนภูมิพลเนี่ยนี่นี่เคยไปป่ะเขื่อนภูมิพล
เดี๋ยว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  อ่าเดี๋ยวผมจับนะผมจับตัวนี้หน่อย
อืมว่า
มันชัดเจนฮะการตรวจสอบของ ท่านผู้ว่าคนปัจจุบันนี่ตรวจสอบชัดเจนมาก
อืม
ไอ้ที่ไหน
ลุงเข้าใจถูกที่หนึ่งร้อยหกสิบวันนี้ก็ยังไปที่นิคมอยู่นั่นแหละ
มันมันที่ไหนก็เป็นนิคมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทีนี้การตรวจสอบอ่ะมันเป็นอย่างนี้ครับไอ้ทีนี้ทีแรก
อ่า อ่า
ตรวจสอบทีแรกเขาบอกว่า เป็นที่อุทยานหมดไม่ยอมใช่ไหมเป็นกระจุกกระจุกกระจุกใช่ไหม
อืม อืม
เอาแล้วผมก็ทำหนังสือร้องเรียนไปถึงผู้ว่าจังหวัดท่านผู้ว่าจังหวัดเขาบอก นี่ฮะ
อืม
ปีห้าเจ็ดห้าแปดภาพจะออกมาอย่างนี้
อืม
เขาบอกป่าสมบูรณ์ป่าถาวรป่าถาวรไม่ใช่ป่าสมบูรณ์ป่าถาวรแต่ทีนี้
อืม อืม
ผมก็ทำหนังสือโต้แย้งไปอีกบอกไอ้ที่นี่มันส่วนของชาวบ้านส่วนผลไม้ชาวบ้านเป็นที่พื้นพื้นที่เกษตรในพื้นที่นิคมนี่ที่เห็นมองเห็นสีเขียวเนี่ย
อืม ไหน อืม
ผมว่าภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมันแยกออกไหมก็ไม่ได้แยกออกใช่ไหมมันก็เขียวเหมือนกันหมดก็ผู้ว่าจังหวัดผมก็มาร้องที่ทำเนียบรัฐบาลสั่งไปถึงผู้ว่าจังหวัดฮะ
อืม อืม
ผู้ว่าจังหวัดก็สั่งเอาเจ้าหน้าที่ลงมาเลยตรวจสอบเลยข้อเท็จจริง
เปิด
ทางเจ้าหน้าที่ที่มาก็รายงานบอกว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจของชาวบ้าน
อืม อืม
ที่ที่ว่าเราว่าป่าสมบูรณ์นี่มันไม่ใช่ครับ สรุปแล้วมันก็คือได้ทั้งหมด
อืม
ในการ ทางที่ผู้ว่าสร้างมานะ ทั้งน้ำทั้งบกไม่มีเหลือ แล้วมีหลักฐานชัดเจนด้วย
อืม
นี่ครับ
ในกลุ่มแพ้อ่า
มีแพสังขะเท่าไหร่
เนี่ย
มีอะไรเท่าไหร่จะชัดเจนหมดครับครับใช่ไหม
สี่ร้อยหลังคาใช่ไหมแพนำเที่ยวอีกสองร้อยหกร้อยก็ไปแล้ว
อ่า ครับ
กระชังอีกสามร้อย
อ่านี่แหละมันจะชัดเจนหมดการตรวจสอบฮะ
ประชากรพันอ่า
อันนี้ไม่ใช่พวกผมและเจ้าหน้าที่จังหวัดไม่ใช่พวกผมนี่
อืม
แล้วก็นี่ที่สะพานลันตี
อ่าสะพานลัน
ใช่ไหมก็มีความชัดเจนนี่มีแพมีอะไรเป็นแถวนี่
อันนี้ สะพานลันตี
เห็นชัดเจนครับเนี่ย อ่า
อ๋อนี่บริเวณนี่เหรอ
ครับครับบริเวณนี้ฮะครับ แล้วนี่ อ่ามาถึงก็คือลิเจียครับ หมู่บ้านลิเจีย ก็มีอะไรเป็นหลักฐานชัดเจน ในน้ำนะฮะนี่ในน้ำในเกาะนะเนี่ยเป็นเกินยอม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 เนี่ย
เนี่ย ถนนอยู่
ไม่ใช่บนบกนะ
ถนนอยู่ด้านไหนเนี่ย
ครับมันบกมันก็เป็นพื้นอีกที่หนึ่งก็มี
นี่ถนนใช่ไหม
ถนนอยู่นี่ไหม
อ่าบกก็มีน้ำก็มีครับ
ถ้ำถ้ำที่เขาไปขุดคลองอยู่ไหนแถวนี้
อ่าอ่ามีมีรวมกันอยู่
ถ้ำอยู่แถวนี้ไหม
ใช่ไหม แล้วทีนี้เอาที่มองทะ
มองทะเอง
มาที่มองทะที่มองทะก็คือแถวหมู่บ้านเรด้าแถวลิเจียเอใต้มาไอ้ไอ้เข้าทรายอะไรต่ออะไรฮะอ่าบ้านตะเข็มบ้านตะเข็ม
ที่มองทะอ่าอ่า อ่าโอเคโอเค เลย ลากลากลีเจียมาอ่า อ่าถูก
อ่าใช่ไหม มาถึงก็บ้านโชคดีสุพรรณ
บ้านลุงตรงไหนชี้
อ่าเนี่ยเนี่ยบ้านโชคดีสุพรรณ บ้านโชคดีสุพรรณฮะเนี่ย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 
ไอ้บ้านลุงอยู่ล่างเรดาร์มาเนาะ
บ้านบ้านลุงอยู่โชคดีสุพรรณ
โชคดีสุพรรณ
ลุงอยู่สุพรรณใช่ไหมแต่ขึ้นใต้เรดาร์มาถึงบ้านลุงถ้าเกิดขึ้นมาจากน้องลุงถึงบ้านลุงก่อนเนาะ
ครับโชคดีสุพรรณ ครับอ่า แล้วนี่ครับหนังสือรับรองจากจังหวัด
รับรองว่า
ถูกต้อง มีความชัดเจนมากอะไรเป็นอะไรจะชัดเจนอยู่ตรงนี้ครับ
อันนี้อันนี้รายงานการประชุม
ฮะ
อันนี้บันทึกรายงานการประชุม
ครับนี่แหละ
ถูกไหม
ไอ้ตัวนี้ทางไม่รู้ทางนิคมเราจะมีหรือเปล่าหนังสือรับรอง
มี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 นิคมประชุมด้วยมั้ง
ใช่ไหมเนี่ย
น
ชัดเจนเลยิฮะ
คมเขาก็นิคมเข้าร่วมประชุมด้วยเราดูผู้
ครับ
เราก็มีเนี่ยตัวรายงานประชุม มีมีมี
อ่าใช่ไหม ไม่ยอมเขาไปตรวจสอบใหม่ทีหลังนี่ตั้งคณะกรรมการเนี่ยผมว่าถ้าเป็นที่นิคม ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเป็นที่นิคม
อืม
แต่ว่าไอ้สามสิบไม่ยอก็คือนอกเขตนิคม ใช่ไหมนอกเขตนิคมจะเอาไปสามสิบไม่ยอก็ถูกต้อง
คือคือประเด็นมันอยู่ตอนนี้นะมันมีหลักอยู่สอง
ฮะ อ่ามันมีมันมีฮะมันมีนิคมก็
สองประเด็นคือหนึ่ง คืออย่างนี้ลุงฟังผมนิดหนึ่งนะ
อ่ามีมีมีครับ
หนึ่งนิคมมันหน้าที่เป็นนิคมก็คือนิคมถูก
ลุงฟังก่อนลุงฟังก่อน
ใช่ใช่ใช่
ไหมครับเพราะว่าเรายังไม่มีการเพิกถอน
ใช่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 เพราะว่านิคมเราก็ต้อง
กฎหมายนิคม เพียงแต่เพียงแต่ว่าอุทยานมันประกาศทับบางส่วนเนื่องจากที่เขาบอกว่าพื้นที่ ต่ำกว่าระดับน้ำท่วมถึงอ่ะใช่ไหมแต่แต่โดยกฎหมายเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีใครถอนใครอันเนี้ยมันถ้าพูดในหลักการตอนนี้ที่เขาทำวันมาแบบเขาตรวจสอบความทับซ้อนกันตรงนี้แหละใช่ไหม
นี่แหละครับนี่แหละเนี่ยคือวันแมพแหละ
อ่าทีนี้ โอเคเข้าใจทีนี้ประเด็นที่ที่ที่ลุงลุงติดใจอยู่ก็คือเรื่องทำไมไม่จัดไม่ไม่จัดให้
ฮะ อ่า
อ่าทีนี้เดี๋ยวอันนี้ผมจะต้องไปดูลงไปดูนิดนึงว่าที่ไม่ที่ที่ไม่จัดให้เนี่ยคือหนึ่งจัดไม่ได้หรือว่าจัดได้แต่ไม่จัดมันต้องอยู่ตรงนี้
ก็จัดได้แต่ไม่จัดไม่ใช่จัดไม่ได้เลยจัดได้แต่ไม่จัด
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนลุงลุง
อ่าเดี๋ยวสิลุง
อ่า
เดี๋ยวลุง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 ฟังผอพูดก่อนลุงลุงฟังผอพูดก่อน
ก็ยก เออใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกับพรรคพวก ถ้าผมไปว่างผมจะไปพูดลงไป
ครับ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 
จะไปดูสักทีแต่ผมเองก็อยากไปเองด้วยเพราะผมผมผมอยู่ตรงนี้มาก่อน
ครับครับ ครับ
นี่รุ่นนี้จำไปจำที่ผูกคอหน้าทำเนียบได้ไหม ลุง <laughs> ผูกคอจำได้ไหมใครเป็นคนปลดลงมา คนปลดลงมาเนี่ยลุงผมเพิ่งเจอเมื่อสองวันเนี่ยแกแกประท้วงกันผูกคอหน้าทำเนียบเลยเนี่ยเรื่อง
ครับ
ใช่ครับมีมีหลักฐานเอกสารเพียบอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
ธรรมดาคนเดียว อ่า
แล้วแล้วทีนี้ก็นี่แหละไอ้คำว่า แมปไม่แมป บางคนบอกไม่แมปมันไม่แมปยังไงเขาประชุมเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมพลเอกประวิตรเป็นประธาน
ว่า
อ้าวเห็นชอบตามคณะกรรมการเสนอ
อ่า
นโยบายไอ้ไอ้ไอ้ปรับปรุงในเขตที่ดินของรัฐใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ให้ตรวจสอบร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
ถูก
ระหว่างเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมกับเจ้าหน้าที่อุทยานสรุปชัดเจนว่าแนวไหนชัดเจนไหมถูกต้องแล้วก็คือจบเลย
กับ ป่าไม้อ่า
ครับมีอีกครั้งเดียว
ถูก คือคือวันแบบเนี่ยเข้ากรมโดยหลักการแล้ว
ใช่ใช่
ครับ
แล้วหลักการบอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาคุยกัน
ครับ
ครับ
ผมว่าถ้าตกลงกันได้ยังไงสมมติถ้าตกลงว่าเอาไปพื้นที่นิคม
ใช่ใช่ใช่
อุทยานต้องถอยออก
ใช่ใช่แน่นอนครับ
แต่ถ้าดูแล้วนิคมบอกว่าโอเคผมจัดไม่ได้เรามันมันเป็นพื้นที่จำถ้าเอามาเราก็จัดไม่ได้ผมถ้าสมมุติ
อืม
อย่างเงี้ยผมต้องถอยออกต้องไปแก้กฎหมายกัน
อืม
เพราะตอนนี้มันทับกันอยู่ไง
ใช่ใช่ใช่
มันทับกันอยู่เป็นข้อพิพาทอยู่
เออใช่ไหม
ครับครับ
ทีนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานเพื่อให้มีการคุยระหว่างหน่วยงาน
ใช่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 เข้าใจ
ถึงหน่วยงานที่นี้วันแมปเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่กรมส่งเสริมสหกรณ์กับป่าไม้ ในในกรมส่งเสริมสหกรณ์พื้นที่ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ดูอยู่เนี่ยทับกับที่ดินก็มีทับกับราชพัสดุก็มีทับที่ฐานะก็มี
มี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 เข้าใจ
ซึ่ง มันมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับครับ
ตอนนี้หน่วยงานเจ้าภาพที่เป็นเจ้าหน่วยงานหลักที่จะประสานให้มีการคุยกันระหว่างหน่วยงานเนี่ยคือกระทรวงยุติธรรม
ครับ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 
กระทรวงยุติธรรมวันนั้นผมไปประชุมที่ปปงเนี่ย เขากำลังดำเนินการกันอยู่
ครับครับ
เนาะอ่าอย่างเงี้ยถูกถูกต้องตรงกันแล้วอย่างนั้นอ่ะ
เข้าใจฮะกำลังดำเนินการแต่ทีนี้ว่าไอ้ไอ้ส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็คือว่าไอ้ส่วนที่ทำออกมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
เอาในระหว่างในเมื่อการจะตรวจสอบก็ตรวจสอบไปเพราะการทำได้แล้วทำได้ก็ต้องทำต่อไปเป็นคนๆไปเป็น
อืม
คือว่าอ่าช่างส่วนกลางนะครับผมจะขอไปไปภาคที่บ้านผมเลยไปตรวจสอบไปเรื่อยๆมันจะตรวจสอบทีเดียวไม่ได้ครับ
อืม
คือว่าเอาสมมุติว่ามาห้าสิบคนมีรายชื่อมาใช่ไหมเขามาเสนอผมก็เสนอทางนี้เสนออุทยานก็เข้ามาตรวจสอบรายชื่อห้าสิบคนนี่เป็นอย่างนี้ผมว่ามันจะมันจะยุติธรรมดีฮะยังมีความเป็นธรรมด้วย
อืม อ่าอ่า
ถ้าเราจะรอจนเสร็จใครรับผิดชอบมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะเอาเอาเอาตรงให้มันเป็นได้ก่อน
อ่าได้ได้ เอาอย่างนี้ข้อเสนอลุงก็รับรับข้อมูลไว้
ครับ
แต่การปฏิบัติของทางราชการเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะทางราชการก็มีหลายภารกิจช่างผมว่าลุงรู้ป่ะตอนนี้ช่างผมมีกี่คน
มันมัน
ช่างผมมีอยู่สี่คน มีนิคมทั่วประเทศอยู่สามสิบกว่าแห่ง ตอนนี้กำลังออกทำงานแผนหูตาเหลือกอยู่
เอาเอาเอาที่มันแน่นอน
อ่าใช่ไหม
บอกลงเดือนหน้า
เอาเดี๋ยวที่ผมตอบแน่นอน
วันที่สิบห้าสมมติสมมติใช่ไหมเออเราก็จะได้เตรียมอะไรต่ออะไรใช่ไหม
อืม เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดกันก่อน
คือคือเราจะต้องหาบุคคลที่ว่าตามรายชื่อตรวจสอบ
ใช่ไหม ทำได้ทำให้อยู่แล้ว
ต้องทำฮะทำไม่ได้ก็ต้องทำฮะ มันไม่ได้ฮะมันเขาก็ทำแล้วไง
ต้องทำยังไง
ก็ทำแล้วไง
ก็เดี๋ยวไปดูสิอย่าบังคับแหละ
เอ้า ไม่ใช่บังคับพูดจริงๆด้วยครับเออ
ไม่ เราพวกกันเก่าจะมาบังคับกันได้ไง
ไม่ไม่
วันนี้กศนเนี่ยผมเป็นคนเซ็นเอง
คือคือ นี่ไม่เช้าไม่เช้าเขาบอกลุงคู่ผมเลยบอกผมไม่ได้คู่ผมพูดจริงผมพูดก็ตรงๆนี่แหละคือคือเรามันพูดตรงใช่ไหมพูดเลยไม่ไม่ต้องอ้อมค้อมอ่ะ
โอเคโอเคโอเค โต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 
ทีนี้
ไม่ต้องช่างไปบ้านพักลุงเราเดี๋ยวผมไปก่อน
ทีนี้การฟังเขาบอกเฮ้ยคู่กูดีกว่าใช่ไหมเออเออใช่ใช่ใช่จริงผมไม่ได้คู่เขาคือเสียงดัง
เออ
เขาพูดเสียงดังเพราะหูไม่ดี
โอเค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  โอ้ยดีโอ้ยดีใช่ใช่ โอเค
ครับท่านจะลงไปเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมประสานไปเดี๋ยวนะ วันนี้ตอบไม่ได้ว่าผมจะไปวันไหนโอ้งานเพียบแต่ว่าอยากจะลงไปผมไม่อยากจะไปตายเพราะผมเคยอยู่สองสามปีนู่น
อืม
ผมย้ายมา
มันมันมันชาวบ้านร้อนใจ
อ้าวเข้าใจ
ต้องมีคำตอบว่าไปได้วันไหนอะ ไอ้ตรงนี้ไอ้ส่วนจะทำเมื่อไหร่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมประสานข้อมูลกันหนึ่งวันนี้ผมต้องประสานกับหน่วยงานพื้นที่ก่อนว่าตกลงมีปัญหายังไงได้ข้อมูลเบื้องต้น
อ่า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  อ่า
อืม
แล้วผมก็จะได้เตรียมข้อมูลและลงไป
ครับ
แต่ผมว่าจะได้เปรียบเพราะผมเคยอยู่ไง
อืม
ใช่ไหมอย่างนี้เขายังไม่เคยอยู่เขาไม่เคยอยู่ใช่ไหมผมเคยอยู่ด้วยใช่ไหมก็จะลงไป
เออเออเออ ก็ได้ก็ได้
นะ
ก็ลงซับ
แล้วผมต้องไปคุยนอกจากไปคุยคุยกับลุงแล้วคุยกับลูกน้องผมแล้วที่นู่นนะผมจะต้องคุยกับอุทยานคุยหลายๆเรื่อง
อืม
มันมีประเด็นที่เพราะผมยังไม่เคยคุยกับเขาเลยว่าตกลงเขาติดปัญหาอะไรกันมากับเราไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
ถ้าผมคุยมาแล้วอุทยาน
ใจเย็นๆวันนี้เขายังไม่ได้ไล่ไปไหนเพียงแต่เขายังไม่ให้เอกสารถามว่าเขาไล่ออกไหมก็ยังไม่ออกทีก็อยู่ทุกวัน
อืม
อุทยานพร้อม
ใช่ป่ะ
อุทยานเขาพร้อมแล้วอุทยานพร้อมพร้อม
อุทยานพร้อมครับอุทยานพร้อมใช่ไหม กรมป่าไม้หรือกรมอุทยานก็พร้อมอ่ะ
พร้อมหมด
รู้ได้ไงล่ะลุงคุยยังไง
เอาเขารับปากกับผมหัวหน้าเทวิน
ใคร หัวหน้าเทวิน
ครับ
แล้วทิบดีของหัวหน้าเทวินรับปากยัง
เอาถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ได้ ผมจะไปถามเลยว่านี่ตัวหลักฐานมีด้วยตัวหลักฐานมีด้วย
เออเราไปถามดิเราถามดิ เออ
บอกบอกท่านท่านบอกว่าวันแมปแล้วท่านจะไปไปทำให้นี่เมื่อไหร่ท่านจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้ดู
คืออย่างนี้ลุง ระดับระดับผู้ปฏิบัติอะ เห็นไหมหัวหน้าเทวินก็เป็นหัวหน้าอุทยานถ้าเอาเอาเอาพื้นที่ที่กาญจนบุรีนะ
อืม
เดี๋ยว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 ผมมี
หน่วยงานผมก็หัวหน้านิคมทองภูมิอันนั้นนั่นก็คุยกันระดับปฏิบัติในพื้นที่ถูกไหม
ผมมี คือจะพูดอะไรไม่ได้เลยแหละเจ้า
อ่าอ่า
อ่าใช่ไหม
หน้าที่เนี่ย
ถ้าระดับจังหวัดก็สหกรณ์จังหวัด
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ป่าไม้จังหวัดหรือทสจจังหวัดทรัพยากรป่าไม้จังหวัดระดับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวัดทีนี้พอระดับกรมมันต้องที่ดีผมก็ที่ดี
อ่า
อ่าใช่ไหม
มาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ไอ้พื้นที่ลูกน้องตกลงกัน
อืม
ไอ้หัวหน้าไม่รู้เรื่อง
อ่า
มันก็ทำไม่ได้นะ
เออนี่มันไม่ใช่ละ
ถูกต้องครับ
เออ
อืม ต้องต้องมีขั้น
อันนี้ของผม
ไม่ใช่หมายคน
ตอนนิดนึง
อันนี้ของผมเนี่ยเห็นไหมหยิบผมไปแล้ว
ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวก่อนมันอยู่นี่แหละผมจะเอาให้ดู
อืม
อยู่ไหนแล้วผมมี
เขาจะปฏิเสธไม่ได้เลย
ไม่ได้เขาไม่ปฏิเสธอ่ะ
อาธัญญาเนี่ยอธิบดีนี่นะ
อืม
ยืนยันมาตลอดบอกว่าถ้าวันแมปเสร็จแล้วเมื่อไรจะทำเมื่อนั้น
ก็ต้อง
กรมส่งเสริมแล้วก็วันแมปเสร็จเมื่อไรจะทำเมื่อนั้น
ประตูไง
กรมส่งเสริมเราก็ลงหนังสือตัวนี้ด้วย
ถูกก็ที่ที่ผมบอกอ่านอธิบายผมจำมันไม่ได้พานุพงษ์เสริมตอนนี้วันแมปเข้าเข้าครม.แล้วใช่ไหมครม.มีมติแล้วให้แต่ละส่วนราชการเนี่ยไปหารือกัน
อืม
และให้ดำเนินการเรื่องสภาในกี่วันนะ
สามร้อยหกสิบวัน
สามร้อยสิบวันคือหนึ่งปีแต่
ครับ
ขยายได้อีก
ถ้าหนึ่งปีไม่เสร็จให้ขยายได้ทีละร้อยแปดสิบอีกสองรอบ
ร้อยแปดสิบ
อืม
สรุปแล้ววันนี้ timing เนี่ยไทม์ไลน์ในวางว่าให้ไปจัดการคุยกันให้รู้เรื่องแล้วแก้ไขกฎหมายให้เสร็จภายในสองปีอืม
ประมาณหกร้อย หกร้อยกว่าวัน สองปี
เอาอันนั้นไปนั่นผ่านไปเนาะเอาไอ้ที่ทำเป็นออกมานี่ก่อน
มันไม่ใช่ไม่ใช่ไปกันพรุ่งนี้มันลืม เออ
เอาไอ้ที่ทำเป็นนี่ไอ้ที่ไปทำให้คนอื่นได้ต้องทำให้พวกผมได้เอาตัวนี้มาก่อน
เอามันถ้ามันทำได้ต้องทำที่
ไอ้ไอ้วันแบบเราไม่ทำไม่ทำแล้ว
เอาไว้ทำอีกแล้วไม่ทำอีกแล้ว
ไม่ไม่จะเสร็จไปแล้วก็ช่างแต่อันนี้จะทำได้แล้วก็ต้องทำ
เอาเดี๋ยวผมไปดูว่าตกลงที่มันทำไม่ได้เนี่ยเรื่องยังไม่ทำให้เพราะอะไร
ไม่ได้ฮะฮะ
มันติดขัดอะไรไม่ไม่พี่ผอกำลังจะไปดูไงฮะที่
เออ อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลุงเสนอมาเดี๋ยวว่าติดขัดทำไมถึงทำไม่ได้
เออมันคืออะไร
เออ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 
ไม่ใช่ว่า คุณลุงบอกแล้วจะไปเลยผอกำลังจะประสานดูว่าไอ้ที่ติดขัดนี่มีปัญหานี่มันมีปัญหาเรื่องอะไรลุงมาเยี่ยมวันนี้เดี๋ยวผอไปดูก่อน
โอ้ เออ ไปดูก่อน
พอดูก่อนทราบข้อเท็จจริงข้อปัญหาแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ลุงทราบอีกทีนึง
เตรียมข้าวปลาอาหารไว้ให้ดี จะไปกินถึงบ้านเลย
ครับได้เลย
อ่า <laughs> ก็คือตอนนี้ผอรับปากแล้วว่าจะดูให้
อ่า อืม
ว่าจะประสานงานให้ว่าติดขัดอะไรมันเป็นปัญหาเรื่องอะไร
แม่ผมไปอาศัย
ถ้าทราบปัญหาแล้วก็จะรายงานแล้วก็จะแจ้งไปว่า
ที่หลับที่นอนข้าวปลากินอยู่ในพื้นที่ทองภูมิตั้งสองสามปีมันบุญคุณเยอะอยู่ผมต้องไป ทดแทนดูแลบ้าง นะไม่ลุงก็ยังแข็งแรงเนาะ อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบเจ็ด
นั่นไง
เจ็ดสิบแปด
แต่ผมหกสิบแล้วไง
อาจจะแปด
เจ็ดสิบแปดเดี๋ยวไปลดลงปีนึง
เจ็ดสิบแปดอ่ะ ตั้งแต่ผมย้ายตั้งแต่ผมย้ายมามีเมียเพิ่มอีกไหม
แข็งแรงครับแข็งแรงพูดถึงว่า การแข็งแรงนี่แข็งแรงเราทำงานตลอดไงเราทำงานตลอดไง
เอา
ถ้าจะมีเมียสาวก็ยังมีได้อยู่ ไม่งั้นเครียดตาย
ยังมีได้เหรอเนี่ย
วันนี้ผมทั้งวัน
ก็ผอรับเรื่องแล้วเดี๋ยวจะดูดำเนินการให้
อืมไปไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
นะลุงลุงก็โอเคสบายใจกลับบ้านก่อนแล้วก็
ก็กลับบ้านก่อน
โทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
กลับบ้านก่อน
โทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างความคืบหน้าเป็นไง
ช่วงนี้ภารกิจเยอะอยู่นิดหน่อยช่วงนี้อาทิตย์สองอาทิตย์เพราะมันมีงานใหญ่ของในหลวง
อืม
อย่ามาคาดการณ์ทุกคนมีภารกิจเยอะแต่เดี๋ยวให้เสร็จงานเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก่อนนะอ่าลำบาก
ให้ผอจ่ายค่ารถได้ด้วย
ได้
เออก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินข้าวคืน
เดี๋ยวถ้ามาทีนี้มันไม่ใช่สามนะครับครับขอบคุณมากครับ
นะ
เออผอ
เดินทางกลับด้วยปลอดภัย
ครับครับ
เดี๋ยวไปตั้งท่ารอผมอยู่ที่บ้านนะเตรียม
ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องเดือดร้อนอีก
เนี่ยไปสามร้อยเดียวนั่นไปนี่
ครับครับครับ
กิน กินสักประมาณเจ็ดร้อย
ครับ
เนี่ยผมก็ดูแลแกตลอดแล้วแกมาทีไร
จะดูแลคนเก่าคนแก่
<laughs> เดี๋ยวไปส่งที่บกส
นะลุงนะ
ครับครับกลับบ้านครับ
อ้าว
พอใจนะ happy นะ
ครับ พอใจครับ
โอเคครับ
พอใจ
อืม
พอเนี่ยผมอยู่นี่
ลูกหลานใช่ไหมลุงตาเมื่อไหร่จะได้สักที
นายวินไทยไปเอาลงมานายวินไทย
ฮะ
มาวันนี้มา
ฮะ
วันนี้แม็กมา
อ่าคนที่แบบเอาลุงลงจากต้นไม้ที่ผูกคอตายมาด้วยวันเนี้ย
ใช่เลย
ใช่ครับ
นายวินไทยโอ้โห
ตอนลูกไปทานข้าวอ่ะ
มา
โอ
ตอน้ลูกไปทานข้าวแก
จำไม่ได้ครับจำไม่
เอาแล้ว
มาไม่
ได้อืมอืม
นายวินไทยจำได้ป่ะ
ไม่ไม่เจอ
ไม่
แกไม่รู้สิแกรู้เองจำได้
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่ได้ไปกำลังมา
ที่ลุงประท้วงเรื่องแล้วไปจะผูกคอตายก็โทรมาเรื่องที่ดินเนี่ยเขาก็ส่งนายผมเนี่ยไป
ใช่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 เออเอออืมอืมอืม เอา
ไปปลดลุงไปเอาลุงลงมาเพื่อทำข้อตกลงว่าเดี๋ยวเราไปดูให้โหลงข่าวสือพิมพ์พี่อ่ะ
เออใช่สามแปดสามแปดโอ้โหมันตั้งนานมาแล้วอ่ะ
นานที่
โอ
ก็เจ้านายผ้ม
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
สะงอสะแงะกว่าลุงอีก
ครับ
นายวิชัยนะ แปดสิบกว่า แปดสิบนะเจ้านายผมแปดสิบ
ครับ
นี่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 
มันจะเป็นปีๆฮะ
มีปีมีปีมีปี
ที่เชือดคอ
ปีสามแปดก็มีอยู่นั่นเดี๋ยวผมบอกให้ปีสามแปดเปิดนะเปิดปีสามแปด มากมายเหลือเกินอุทยานโอ้โห
โอ้
ขนาดศาลยกฟ้องเลยฮะ
อิทธิฤทธิ์ไม่ธรรมดาจริงๆจับนิ้วไงนี่ผมมือ
นี่ฮะตัดนิ้ว ตัดนิ้วใช่ไหม
จะจับดูแล้วนิ้วยังครบไปตัดนิ้ว
ครับเออ นั่นฮะควงขวานบุกทำเนียบโอ้สารพัดเลยแหละเพราะว่า นี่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 ที่ไปรับลงอ่ะไอไอที่นิคมเราไปรับลงเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละ ครับปีสามแปด
นี่ใช่ไหม
อ่าใช่
ครับเนี่ย
ไอ้
ใช่ใช่
ตรง
ต้นมะขาม
ต้นมะขาม
นี้แหละตรง
ใช่ไหม
นี่แหละ
นี้ฮะ นี่นี่คนที่
ใครอ่ะ
รบกวนชาวบ้านนั่นแหละ
เออตอนนั้นตอนนั้นผมก็อยู่ที่นี่แหละแต่ผมผมเป็น
ครับครับ
น้องลูกน้องอยู่ข้างบนอยู่กองนิคม
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
แล้วผมเป็นหัวหน้านิคม ครั้งแรกก็ที่ท้องภูมิ
อืมที่คอยภาคที่ลุงอยู่เนี่ยนะ
อ๋อ
นั่นแหละ
อืม อ่า
ตอนนั้นลุงก็มาร้องที่ทำนุ่งทำเนียบผมก็มาชี้แจงกันอยู่นี่ แล้วตกตกลงตอนตกลงกันไว้
อ๋อประทินเนาะประทินออกไปตั้งนานแล้วเนาะประทินหมดเกษียณ
อ่าตอนที่ผมอยู่กับนายประเทศอยู่
ฮะ
ผมอยู่กับนายประทินนั่นแหละ
อ๋อใช่ใช่ใช่
นายประทิน
จำไม่ได้
ตอนนี้นายประทินก็ไม่สบาย แกก็อยู่ท้องภูมิแล้วแกเกษียณก็อยู่ท้องภูมิไง
อืม เห็นเนาะวันนี้คุณลุงกลับบ้านได้ สบายใจมากขึ้น
เอา
ครับครับสบายใจฮะ
โอเคเนาะ
อืม ครับ
นอนไม่หลับลูกสาวต้องพาไป อะไรโรงพยาบาลจิตเวช เอายากินนอนหลับทุกวันเลย เครียดมากครับเลือกตั้งก็ไม่ได้พวกชาวบ้านไม่เอา
ทำไมสมัครรับเลือกตั้ง
แพ้เงินเขาแพ้เงิน
สมัครลงสสด้วยครับ
เป็นสส
แพ้เงิน
เป็นสส สมัครลงเลือกตั้งสส
แพ้เงินด้วย
แพ้เงิน เสี่ยงเลือกเอาที่หาที่ให้เขาเนี่ยชาวบ้านทั้งหมดเนี่ย
อืม
ยิงสู้เงินไม่ได้ เงินเอาไปหมด
อืม
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เรา
แม่ ไม่งั้นเป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีเกษตรดีไหม
<laughs> ผมแจกหมดเลยถ้าเป็นรัฐมนตรีเกษตร
แจก โอเค
ไปอย่างนั้นผมก็
ครับผมโชคดีลุงครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับผม
มากขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอนิดนึงขอนะ อ่าชื่ออะไรนะผอนะ
ณรงค์พลพัฒนศรีครับ
อืม
เอานี้เอาของของตาไทยหน่อย
เป็นผู้อำนวยการกอง พัฒนาระบบสนับสนุนการสหกรณ์นะครับดูดูแลนิคมสหกรณ์ทั่วประเทศแหละกองผม
ค่ะค่ะโอเคนะคะโชคดีนะคะ อะไรเนี่ย ไม่อยากออก
สอง ครับวันนี้เป็นไงลุงที่ได้มาฟังกับผอแล้ว
เออ ก็รู้สึกพอใจมากฮะเพราะว่าท่านผอจะลงไปดูเองครับ
อืม
เกี่ยวกับที่ที่ว่ามันทำไมทำไม่ได้มันติดขัดอะไรเนี่ยเขาจะไปดูเองครับ
อืม
เอ่อถ้าผมก็จะให้เวลาท่านประมาณสิบห้าวัน นะครับถ้าถ้าถึงสิบห้าวันไม่ไม่ไปผมก็จะ มาตามครับ มาตามที่กรมส่งเสริมนี้ต่อไปเพราะเรื่องที่มันนานมาแล้วครับตั้งยี่สิบแปดปีมาแล้วชาวบ้านก็กังวลกระวายใจครับ แล้วเขาจะไปตรวจสอบไอ้สามสิบมิยออีกทับปีอีกก็เป็นเรื่องไปใหญ่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นการที่คุณลุงสุรินทร์ สุรินทก้อนนะครับผู้เรียกร้องในส่วนของสิทธิที่ทำกินมากว่า ยี่สิบแปด ปีนะครับวันนี้ก็เดินทางมาที่กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเพื่อมาติดตามความคืบหน้าในการเรียกร้องขอสิทธิทำกินในส่วนของพื้นที่ในข้อพิพาทในส่วนของนิคมสร้างตนเอง หนึ่งแปด ทองผาภูมิและสังขบุรีครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับคำชี้แจงกับผู้ในการผอ.นะครับในส่วนของนิคมสหกรณ์นะครับก็ได้รับคำตอบว่าจะประสานงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็จะลงไปตรวจสอบพื้นที่ข้อพิพาทดังกล่าวนะครับว่ามันเกิดข้อปัญหาอย่างไรบ้างซึ่งคุณลุงสุรินทร์ สุรินทก้อนก็ได้รับความพอใจนะครับก็เพื่อจะนำคำตอบของท่านผอ.นี้ไปรายงานกับพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบในข้อพิพาทระหว่างนิคม สร้างตนเอง หนึ่งแปด ทองผาภูมินะฮะกับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมครับ